เปิดบ้านเจนนิเฟอร์ คิ้ม ดีว่าของเมืองไทยอลังการไม่ธรรมดา หรูหราน่าอยู่มาก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องรุ่นใหญ่ ดีว่าหญิงเสียงทรงพลังของเมืองไทยที่ล่าสุด กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ตอนนี้ กรณีเจนนิเฟอร์ คิ้มนักร้องรุ่นใหญ่ ได้ออกมาฉะกับคนที่เห็นต่างด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างมีความรุนแรง จนเกิดกระแสโจมตี และวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องรอบบ้านของดีว่าสาวอย่างเจนนิเฟอร์ คิ้ม ที่มีขนาดใหญ่โตกว้างขวาง โดยบ้านตกแต่งเรียบง่ายอบอุ่น เน้นโทนสีน้ำตาลและงานไม้สักเป็นหลัก ส่วนรายละเอียดอื่นๆ จะเน้นสไตล์จีนๆ ทั้งโคมไฟนาฬิกาของตกแต่ง ด้านทางเข้าบ้านมีพระพิฆเนศประดับอยู่เนื่องจากหลานชายเป็นสายบูชา เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยและโหงวเฮ้ง แถมยังมีต้นไม้ให้ความร่มรื่น และสดชื่นอยู่รอบรั้วบ้าน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลัง ที่น่าอยู่มากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ